สวัสดีค่ะ วันนี้ครูเอจะนำเสนอกิจกรรมในหมวดหมู่ของภูมิศาสตร์ ชื่อว่ากิจกรรมพื้นดินพื้นน้ำนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกิจกรรมกันเลยนะคะ เกาะ คือส่วนที่เป็นพื้นน้ำล้อมรอบส่วนที่เป็นพื้นดิน เดี๋ยวครูเอ๊จะสาธิตการเทน้ำไปที่เกาะนะคะ เกาะ ต่อไปจะเป็น ทะเลสาบ ทะเลสาบคือส่วนที่เป็นพื้นดินล้อมรอบส่วนที่เป็นพื้นน้ำ เดี๋ยวครูเอ๊จะสาธิตการเทน้ำไปที่ทะเลสาบนะคะ ทะเลสาบ ต่อไปเป็นหมู่เกาะ หมู่เกาะคือส่วนที่เป็นพื้นน้ำล้อมรอบพื้นดิน โดยจะมีเกาะหลายๆเกาะ เราจึงเรียกว่าหมู่เกาะ เดี๋ยวครูเอ๊จะสาธิตการเทน้ำไปที่หมู่เกาะนะคะ หมู่เกาะ ต่อไปจะเป็นหมู่ทะเลสาบ คือส่วนที่เป็นพื้นดินล้อมรอบส่วนที่เป็นพื้นน้ำ โดยจะมีทะเลสาบหลายๆทะเลสาบรวมกัน เราจึงเรียกว่าหมู่ทะเลสาบ เดี๋ยวครูเอ๊จะสาธิตการเทน้ำไปที่หมู่ทะเลสาบกันนะคะ หมู่ทะเลสาบ กิจกรรมนี้ช่วยให้เด็กๆได้เรียนรู้ลักษณะทางภูมิศาสตร์ ของพื้นดินพื้นน้ำที่เป็นพื้นผิวของโลก ครูเอ๊ขอให้เด็กๆสนุกกับกิจกรรมพื้นดินพื้นน้ำกับผู้ปกครองที่บ้านนะคะ แล้วพบกับกันใหม่กับครูเอ๊อีกครั้งในช่วงเปิดเทอมนะคะ สวัสดีค่ะ คุณครูมีใบงานให้นักเรียนได้ทำหลังจากดูคลิปวิดีโอนะคะ ผู้ปกครองสามารถนำรูปภาพต่างๆมาเล่าเรื่องเพื่อเชื่อมโยงกับกิจกรรมพื้นดินพื้นน้ำ หรือผู้ปกครองสามารถนำดินน้ำมันหรือแป้งโดมาสร้างเป็นแบบจำลองพื้นดินและพื้นน้ำ และให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติด้วยตนเองได้ค่ะ